เขายังรักคุณหรือแค่เสียดายที่ปล่อยคุณไป ไพ่ Five of Cups ทุกครั้งที่เขามองย้อนกลับไปยังสิ่งที่หายไป เขากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกเสียใจที่ไม่อาจแก้ไขอะไรได้ และทุกครั้งที่คิดถึงคุณ มันไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือความเสียดายที่กัดกินใจเขา เหมือนคนที่รู้คุณค่าก็ต่อเมื่อได้สูญเสียสิ่งนั้นไปแล้ว ไพ่ The Hanged Man ตอนนี้เขาเหมือนถูกแขวนอยู่กลางอากาศ ไม่เดินไปและไม่ถอยกลับ ใช้เวลาอยู่กับความคิดและถามตัวเองว่า สิ่งที่หายไปนั้นคือความรักที่แท้จริง หรือเป็นเพียงความคุ้นเคยที่เขาไม่อยากปล่อยมือ ไพ่ Ten of Cups และลึกๆแล้ว เขายังฝันถึงภาพของคุณกับเขา ภาพที่เคยมีความสุข ภาพของครอบครัวหรืออนาคตที่เคยวาดไว้ด้วยกัน คำถามคือ เขาฝันถึงมันเพราะเขารักคุณจริง หรือเพียงเพราะเขาเสียดายที่ปล่อยคุณให้หลุดมือไป ความรักกับความเสียดายต่างกันเพียงเส้นบางๆ และวันนี้ไพ่กำลังถามคุณว่า เขากลับมาเพราะหัวใจยังรัก หรือเพราะเขาไม่เคยให้อภัยตัวเองที่ปล่อยคุณไปกันแน่